เก็บเลยจ้า
ครับ
แดดร้อนเนาะจ้าเนาะ ตอนเที่ยง
เอาครับอ่ะ
โอ้ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยยังอีกหลายค่ะฉันเก็บบ้านหมดนะจ๊ะ
ดี
น้องกิเต็ม
วางไว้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 เออ
สวัสดีคร
คัรับ
บ โอ้พบกับช่องผู้เสน Homdin Channel เนาะค่ะเนาะมื้อนี้จะพาเก็บเห็ดปวกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ออกไลฟ์กว่าเก่าเนาะค่ะค่ะฝ่ายน้องกิเต็มกับยายกับลุงเพิ่นสิพาเก็บละจับไปเลยจ้า เอาอยู่มันได้อีก
โอ้อยู่ปลาคานี่แหละครับนี่ครับปลาคานี่ครับ
โอ้ปลาค่ะ โอ้หลายแท้
ปลาคานี่
หลายแท้หลายแท้
มา
ปุ่นน้องกิเต็มกับ
โอ
ยานบ่ได้เก็บ้เนาะค่ะเนาะ
ยอยู่ในปลาคานี่แหละครับนี่
<laughs> โอ้สวยงามมากเลยจ้า ไหนลุงบัตรไหน โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะมีแต่หัวกระสุนเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ
เก็บธรรมดาครับเพราะบ่เอาขามันไว้ครับ มันเหลือก็เอาไว้นี่แหละครับมันมีอย่าง
แล้วก็ออกอีกมือล้างก็ออกอีก
เสื้อครับ
ขาข้างล่างเพิ่นมีเสือเนาะ
เก็บหนังก็เอามาไว้ที่นี่คือเก่าแหละครับ
นั่นเด้อลุงบัตรเด้อ เดี๋ยวเขาก็ออกให้เขากินอีกคือเก่า
แล้ววางไว้นี่คือเก่า
น้องกินเต็มมาหากับมือป่าเนี่ยเร็วๆนี่ค่ะ
งาม
นี่คือน้องกินเต็มแล้วค่ะเนาะถ้ารับพอมันออกเขาเพิ่นออกเงินสองหล่องเนาะค่ะเนาะจ้ะนี่นิดนึง จ้ะ
โอ้
คือเก็บยากในจังหน่อยนึงเพราะเป็นหล่องน้ำนะจ๊ะเนาะเพิ่นก็ออกทั่วไปหมดนะจ๊ะนั่นตัดขาออกในลุงบัด
โอ้น้ำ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 
นี่ลุงบัดนี่
เห็นครับเห็นครับ
เอาน้องกินเต็มมันก็มาหาทางป่านี่เนี่ยเร็วเร็วเร็วน้องกินเต็มก็อยากเก็บเพราะน้องกินเต็มเนาะค่ะเนาะคุณ เร็วเร็วเร็ว
ทางนี้ไม่ได้เหรอ
เร็วเร็วเร็ว
ยัง ใจผู้เก็บ
น้องกินเต็มมาหาป่าแน่นี่ยังวะ อากูมาผีเร็ว
เก็บนะ
เก็บดีๆสวยๆเร็วๆเขา
โอ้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 อ่ะครับนี่
โอ้โอ้
เปียก
โอ้
ดอกงามครับ
สวย สวยดอกตุ้มๆเนาะค่ะเนาะหัวกระสุน น้องกินเต็มเอ้ย มาเก็บทั้งปีนะครับ
นี่ดอกหนึ่งนี่เก็บดอกหนึ่งนี่นี่นี่มีดลงนี่นี่
เก็บเลยจ้า
นี่ครับ
ไหนไหน
นี่ครับ
โอ้ยมื้อนี้มันก็แดดหน่อยนะคะท่านผู้ชม พอเขาสิได้มาเก็บ มันก็สายมากแล้วก็เลย
ขอทำภารกิจ ของเจ้าของประเทศแล้ว
<laughs> ให้งานอยู่จ้ะ หาหญ้าให้งัวให้ควายแล้วค่อยมาเก็บเนาะจ้ะเนาะย่านเพิ่น หิว ค่ะ เพิ่นก็ออกหลายกว่าเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ จ้ะ น้องกิ๊บเต็มก็คือใส่เมื่อคืนสินอนบ่หลับแล้ว คิดเห็นแต่เห็ดปวก
อุ้ย หลับทุกวัน
เอาเลย ว้าย นู่นค่ะ น้องกิ๊บเต็มมันบ่ค่ะ ขมักเขม้นแฮงก็ว่าเรื่องเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ จ้ะ
โอ้ ดอกน้อยๆ ลืมข้าวไปว่าสิบอกกัน
ดอกน้อยๆ อย่าเอาเด้อ ไว้เก็บมื้อหลัง
ก็เลยเอาไปแล้วล่ะ
อ่ะ ไปแล้วก็บ่เป็นหยัง อันนี้ก็เก็บอ่ะ คันน้อยแฮงก็เอาเพิ่นไว้
เอาไว้ก่อน
แต่เก็บมื้ออื่น เก็บไปเรื่อยๆ
ตกน้ำ โอ้ย ตกน้ำข้างล่างก็มีเต็มเลยครับนี่ โอ้
โห หลายแฮงบ่ลุงบาท
หลาย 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 หลายครับ
หลาย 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 โอ้ อยู่ในไกลๆ ร่องน้ำเนาะค่ะเนาะ
โอ้ โอ้ย
จ้ะ
ระวังเหยียบ
น้องกิ๊บเต็ม น้องกิ๊บเต็มมารับแถวนี้แน่เร็วๆ มารับไปมือมาเร็วๆ ให้ล่ะคุณยายที่ไหน คุณยายก็เก็บอยู่ทางพู้นเนาะค่ะ พู้น
ยายลงจริงนะ
เออ ยายเก็บทั้งเทิงแล้ว ลุงบาทได้เก็บล่างๆ พอได้สิกิ่งตกล่อง มานี่ อ่ะ ตรงของกิ๊บเต็มมันนะพี่เนาะ อันนี้มานี่ อันนี้มาเอาในมือป้านำเร็ว ป้าสิ
มา
มาทางพี่ตีเราเนี่ย น้องกิ๊บเต็มนี่ก็ได้ เอ้า
เอาครับ เอา
เอา มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลย ลุงบาท
หาเอาแต่ขามัน
ลุงบาทสิตกน้ำแล้วค่ะ แม่หากระเตะขามัน
แม่ก็หากระเตะขามัน
มันเป็นหยัง เอามาเป็นเสือลุงบาท เออ แล้วมันดึงบ่ขึ้นเนาะ เราบ่ได้มีเครื่องมือ เราบ่ได้อันนี้ เอาอันนี้
แม่ดึงเอาเนาะ
แม่ดึงเอา เป็นหยัง บ่อยู่สวนเฮาคือเก่านี่ล่ะ แล้วก็ออกให้เฮาเก็บอีกคือเก่า นะ โอ้ โอ้ย ลุงบาทเก็บก็บ่เบิดเด้นี่
บ่เบิดบ่
เออ โอ้ย สิหัวซักตกน้ำละ นี่มาเก็บแน่ดอกนี่
เดี๋ยว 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 ได้แล้วก็ได้
อ่ะ ดอกตุ้มๆ เพิ่นนั่นแหละ เดี๋ยวเพิ่นก็บานตอนแลง
ปลาคาพุ่น นี่ก็หลายอยู่ดอก โอ้ย เอาไว้ก่อน ยังน้อยอยู่
บ่น้อยได้แหละลุงบาท เดี๋ยวเพิ่นก็บาน
เอาหำ
โอ้ย ขึ้นยากแล้วค่ะเนาะ
สองดอกสามดอกนี่เดี๋ยวลุงมาเก็บต่อนี่ โอ้ย
ลุงบาทระวัง ลุงบาทระวัง
ตก ตก ตกน้ำ ตกน้ำ
ลุงบาทระวัง นั่น ดอกนึงอยู่หั่นน่ะ
ครับ เอาเดี๋ยวนี่แหละ นี่แหละ ดูปลาคา เดี๋ยวค่อยไปไหม หามอย่าเพิ่งไปนะ หามเด้อ
โอ้ จ้า สวยๆ เลยจ้า
เจ๊ไปเก็บมะกอกไผ่เหรอ
ไหนคุณยายเบิ่งเนี่ย
นู่น
อ่ะ คุณยายมาเบิ่งเนี่ย มาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้คุณยายเบิ่งก่อน โอ้ สวยงามมากเลย จ้า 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 คุณยายไปเก็บ
โอ้ ต้องถึงเลิกขึ้นขนาดนั้นดอกเนาะ
บ่ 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 เขาก็ตัดเอาก่อน
ตัดเอา
โอ้ย
เอาไปก็ เต็มเลย อันนี้ที่เขาที่
ไปก็กินไม่ได้ แล้วก็เอาแค่นี้ให้ไปเขาเป็นเสื่อต่อไป
เดี๋ยวต่อไป
น้องกิ๊บเต็มเอ้ย มาซอยป่าเนี่ย
โอ้ย เหยียบบ่ได้เนาะ เหยียบบ่ยังดอก
อ่ะ เก็บได้เทียบเท่าที่ได้ เก็บ อ่ะ ไป ลุงบาทเก็บไป
เก็บเท่าที่เก็บได้เด้อครับเนาะ โอ้ย เอาไว้ต่อ ต่อ ต่อ ต่อ
เยอะแยะออกหลายโพด
เก็บเท่าที่เก็บได้นะครับ
อ่ะ เก็บเลยจ้า
ครับ
แดดร้อนเนาะจ้ะเนาะ เก็บตอนเที่ยง
เอามะนาวสองหน่วย
<laughs>
เอาหันมาเร็ว
เอาเร็ว
เอามามามา
ป้า เฮาสิจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ มันหลายเหลือเกิน เพราะว่าน้องกิ๊บเต็มปากกระเมื่อยแล้ว เอาก็สิจบคลิปให้ชมอีกก่อนน้อยๆ จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ยังอีกเยอะเลยค่ะ น้องกิ๊บเต็มเพิ่นเมื่อยแล้ว ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ น้องกิ๊บเต็มมา
มาเร็วครับ มา
ฝากอีหยังท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะ มา มา มาเร็วเร็ว เมื่อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ มา จ้ะ นี่ค่ะ ได้ส่ำนี้จ้ะ ก็ยังอีกหลายค่ะ ฉันเก็บบ่ทันหมดเนาะจ้ะเนาะ น้องกิ๊บเต็มฝากหยังจ้า
ฝากไปครับ
เร็ว ฝากเลยจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เมื่อยเนาะจ้ะเนาะ อ้าว ค่ะ
พุทธเกษตร Homdin Channel
น้องกิ๊บเต็มเมื่อยหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปแล้วค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเฮาเนาะค่ะเนาะ พุทธเกษตร Homdin Channel เนาะค่ะเนาะ เพื่อสิมีคลิปใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเก็บต่ออีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันยังอีกเยอะเลยค่ะเนาะ จ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า น้องกิ๊บเต็ม บ๊ายบายจ้า